ผลงานทั้งหมดนี่เป็นของช่อง Monster Up โอเคใครงั้น แป๊บ มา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 หนีเพื่อนหนีเร็วเอาอย่าหนีไปอย่าไป อะไรขึ้นครับโอ้ยช่วยด้วยอ่ะ หลบก่อนดีกว่าโอ้ย อะไรกัน โอ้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  อะไรเพื่อนนายเป็นอะไรอะ โอ้ไม่อะ โอ้ไม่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  มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ โอ้เฮลิคอปเตอร์ได้เวลาหนีแล้วสินะ จับมือไว้เพื่อนจับมือฉันไว้ ว่า ฆ่าพวกมันให้หมดฆ่าพวกมันให้หมด โอ้ย โอ้ my god ไม่นะมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้เนี่ย